สวัสดีครับ คือไม่ได้ตั้งกล้องแล้วถ่ายแบบนี้นานมาก เพราะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ วันนี้เราก็เลยจะมาแบบ ทำ 10 Facts about me งั้นมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยครับ เราชื่ออาร์ม ชื่อจริงว่า Theerasak Kosaiyakanon อายุ 19 ปีครับ 2 เราเป็นคนที่ไม่ชอบกีฬาเลย คือถ้าให้เล่นแบบเล่นๆอ่ะ เล่นได้ แต่ถ้าให้เล่นแบบเหมือนเราเรียน เหมือนถ้าเราเรียนอ่ะ เราจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แบบเมื่อก่อนอ่ะ เคยเรียนบาสเกตบอล ซึ่งเป็นคนที่ขนาดเดาะลูกอ่ะ ยังออกนอกสนาม แล้วก็ชูตอ่ะ ออกแบบเลยแป้นไปไกล ยกตัวอย่างเช่นแบบวอลเลย์บอลอ่ะ เรา under แต่มันไม่ข้ามตาข่าย คือเราเป็นคนที่แย่กีฬามาก แล้วต่อไปก็คือข้อที่3 เราเป็นคนที่ชอบเพลงมาก เป็นคนที่ชอบเพลงแนวป๊อป ซึ่งเราฟังทั้ง K-pop T-pop C-pop แล้วก็อื่นๆอีก แต่เราจะชอบเป็นแนวป๊อปเป็นส่วนใหญ่ แต่แนวอื่นก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อย ซึ่งเป็นคนที่ชอบเกี่ยวแบบด้านดนตรีต่างๆพวกนี้ แล้วก็เราสามารถทำดนตรีได้ด้วย ก็คือถ้าส่อง ใน playlist ของเราอ่ะ จะมีผลงานที่เราทำอยู่ก็สามารถไปฟังกันได้ แต่ตอนนี้มีอยู่1เพลงเดี๋ยวน่าจะเพิ่มมาเรื่อยๆแหละ ต่อไป เราเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมเลย คือเราสามารถเล่นได้นิดหน่อย ยกตัวอย่างเช่นเกมในอินเทอร์เน็ต แบบเกมง่ายๆ แล้วเกมแบบเหมือนที่เราชอบ คือมันมีนะ แต่เป็นเกมในคอม ยกตัวอย่างเช่นเกมวาดรางรถไฟ ปัจจุบันเราเรียนกศน.ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเทอม1 แล้วเราก็เหลืออีก3เทอมถึงจบ ถ้าเทียบก็ประมาณว่าเราอยู่ม.5 ซึ่ง อาจจะสงสัยว่าทำไมอายุ 19 แล้วถึงยังอยู่ม.ปลายอยู่ ซึ่งเราเรียนปวช.มาก่อน อยู่ประมาณช.2 เทอม1 เราจบแล้ว แล้วเราก็มาเรียนกศน. ก็คือว่าตอนเราเรียนปวช.เราเลือกภาษาแล้วรู้สึกว่าแบบ เรา ไม่ได้ชอบภาษาขนาดนั้น ก็เลยออกมาแล้วเรียนกศน. แล้วด้วยความที่เทียบโอนไม่ได้ก็เลยต้องเริ่มเรียนใหม่ มาต่องานที่ไม่เคยทำ มาต่องานที่เราเคยทำนะครับ ตอนประมาณประถมเราไปเก็บพริก ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากของเด็กบ้านนอกแบบพวกเราที่แบบจะไปเก็บพริกกัน ต่อมาก็คือขายผลไม้ แล้วก็มีขายของออนไลน์พีจีนพวกนี้เราก็เคยทำ แต่ก็ นานแล้วตอนที่แบบเรทยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ล่าสุดที่เราทำอ่ะทำ4วัน แล้วก็ตอนนี้ก็คือช่วงนี้ติดเรียนติดสอบด้วยก็เลย ไม่ได้ไปทำ ก็คือโรงงานมังคุด ซึ่งไปช่วยเยอะ ไม่ใช่ไปช่วยดิ ไปทำโรงงานมังคุดก็คือยกลังมังคุด ช่วงนี้มันเป็นแค่ช่วงมังคุดก็ทำแค่ชั่วคราว เราก็เลยได้ทำ4วันแล้วก็บังเอิญว่าเราอ่ะมาติดสอบด้วยแล้วก็ตอนนี้วิชาโครงงานอะไรต่างๆด้วยที่ยังไม่เสร็จก็เลยไม่ได้ไปทำต่อ เราเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือตอนนั่งรถสองแถวอันนี้อาจจะแปลกหรือเปล่าวะแต่คือตอนเราเรียนปวชตอนนั่งรถเราอ่ะมักจะนั่งรถสองแถวไปเรียนทุกวันเลย แล้วนั่นแหละช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบ เรารู้สึกว่าเราสามารถจดจ่ออะไรได้มากแล้วช่วงนั้นก็เลยอ่านหนังสือแล้วก็คือแบบเหมือนช่วงเช้ามันเป็นชั่วโมงนึงตอนกลับชั่วโมงนึงก็ อาจจะมีบางวันที่พกหนังสือแล้วก็อ่านระหว่างนั่งต่อไปข้อ8เราเป็นคนที่ชอบวิชาธุรกิจมากเราเรียนตอนปวช <coughs> เราเรียนตอนปวชแล้วรู้สึกว่าวิชาธุรกิจเป็นวิชาที่น่าสนใจมากปัจจุบันก็อ่านหนังสือธุรกิจบ้างที่ซื้อมาแล้วก็ยังย้อนกลับไปอ่านหนังสือวิชาธุรกิจตอนปวชอยู่เหมือนเดิมซึ่งถ้าใครมีหนังสือแนวธุรกิจแนะนำก็สามารถบอกได้เหมือนกันแล้วก็เราก็สนใจแบบด้านนี้พอสมควรในช่วงนี้ ข้อที่9เราเป็นคนยังไง เราเป็นคนยังไงมันขึ้นอยู่ว่าเราอยู่กับใครเพราะว่าเราอยู่กับคนแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นเหมือนถ้าใครเพิ่งเจอเราในช่วงแรกๆอ่ะอาจจะคิดว่าเราเป็นคนเรียบร้อยซึ่งหลายคนน่าจะเป็นเหมือนกันก็คือตอนเจอแรกๆอ่ะอาจจะไม่กล้าพูดอะไรแบบเหมือนถ้าเราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเรามักจะดูนิ่งๆดูเหมือนเป็นเด็กเรียบร้อยมากแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนสนิทยิ่งถ้าสนิทมากเท่าไหร่ สามารถแบบมี energy ล้นสามารถแบบบ้าบอได้หนังมาก ข้อที่10ก็เป็น เราเคยทำ YouTube มาก่อนหน้านี้จะเป็นตอนช่วงป.6 ซึ่งป.6 อ่ะเริ่มต้นอ่ะทำกับเพื่อนแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็แบบเริ่มทำคนเดียวเพื่อนก็แยกกันไปต่างๆพอม.2
สบายดี
กว่าๆช่วงนั้นอ่ะก็เลย เลิกทำไปแล้วก็ กลับมาอีกครั้งกับช่องนี้แหละ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้กับ 10 Facts about me ก็คิดว่าเราอาจจะรู้จักกันมากขึ้นก็ได้หรืออาจจะนิดหน่อย ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย